ครับนะวันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสนะได้มีโอกาสมาคุยกับอาจารย์แขกลือสอนะเลย อยากจะพูดถึงพระสมเด็จชุดนี้หน่อยนะชุดนี้เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพุ่ม นะวัดโคกสวายอยู่ที่นครราชสีมา ชุดนี้เนี่ยเป็นพระแตกกรุออกมาตามประวัติว่าอยู่บนนะบนศาลาการประเรียนบนหลังคานะแล้วก็ มีการไปพบนะไปพบแล้วก็มีการเล่นหากันในช่วงแรกๆนะชุดนี้ออกต่างประเทศด้วยนะ มาเลเซียนิยมเล่นหาแต่ตอนหลังเนี่ย ได้มีการเอาไปส่ง นะออกใบเซอร์ตอนแรกก็ออกใบเซอร์ได้ว่าเป็นพระแท้พอตอนหลังเนี่ยเขาไม่ออกใบเซอร์ให้ นะวันนี้พอดีว่าอาจารย์แขกลือเสาะเนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้าน พระเก่าอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะครับเลยอยากจะถามมุมมองของอาจารย์แขกว่าพระชุดนี้เนื้อหามวลสารพิมพ์ทรงเนี่ยองค์พระเป็นอย่างไร แล้วก็นะ ในมุมของอาจารย์แขกเนี่ย มัน
แท้ไหม
แท้หรือไม่
โอเค
<laughs> ประมาณนั้นนะอาจารย์แขกฮะ
เนี่ยพอดีนะครับวันเนี้ย นั่งก่อนจะอัดรายการมาก่อนจะอัดรายการแล้วก็พอดีพี่แดงอ่ะ
ครับ
เขา รื้อพระสมเด็จมาไม่รู้นึกไงเขารื้อเจอพอดีเขาบอกเนี่ยเก็บไว้นานแล้ว
ครับ
สมัยนั้นซื้อเอาไว้ตอนกำลังพีคๆแพงๆเลยเพราะมีใบสั่งแรง
ครับ
แล้วก็คัดสวยๆไว้แล้วเนี่ยเป็นชุดที่คัดเก็บแล้วจังหวะพอดี เขาเรียกบุญมีแต่กรรมบังใช่ไหมนะ <laughs> คัดปุ๊บพระโดนโจมตีว่าไม่เล่นเป็นพระปลอมไม่เล่นแล้วก็ด้วยการที่เห็นว่ามีประสบการณ์จากต่างประเทศ
อืมฮะ ครับ
บอกเล่ากันเยอะ แล้วก็เหมือนกับว่าเก็บไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็เลยเช่าบูชาเก็บเอาไว้
ครับ
แล้วพอดีวันนี้เจอผมเนี่ยเขาก็เลยมาถามเนี่ยเขามาถามว่าอาจารย์คือมาถามผมแล้วก็เห็นแท้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ
พอเขาบอกว่าวัดโคกสวายผมว่าหลวงพ่อพุ่มเขาบอกเขาก็ตกใจอาจารย์แขกรู้จักว่าโอ้ผมเล่นพระสายคือก่อนหน้าเนี่ย
ครับ
มันมีคนเอาพระวัดเนี่ยมาถามผมเยอะเมื่อตอนที่ตอนนั้นผมทำพระ ผมก็ดูผีวัดโพย้อนยุค
ครับ
นะก็เลยมีคนเอาเข้ามาถามผมเนี่ยเยอะว่าเป็นใช่พระผมก็ดูผีไหมอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ถ้าถามผมในความเป็นจริงพระชุดเนี่ย ในเรื่องของมันจะเป็นพระผงอาถรรพ์จริงไหมอะไรอย่างที่เขาเกิดกล่าวอ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาไล่ ไทม์ไลน์ให้ฟัง
ครับ
แต่ผมยืนยันก่อนในฐานะที่ผม เล่นพระเก่าหนึ่งแต่ที่เหนือกว่าเล่นพระเก่าคือ ผมสร้างพระคือชำนาญในการสร้างวัตถุมงคล โดยเฉพาะพระสไตล์แบบโบราณโบราณโดยที่ เหมือนกับคนมีความรู้สร้างอะไรเงี้ย
ครับ
ผมยืนยันว่าพระนี้ไม่ธรรมดาคือ ไม่ใช่พระเก๊ท่าพระจันทร์แน่ ไม่ใช่พระเก๊ที่ชาวบ้านทั่วไปทำแน่คนทำเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ประมาณหนึ่งเลย ในการทำพระชุดนี้ขึ้นมาและผมเนี่ยจะมาไขความลับ สวรรค์ให้พี่อนุชาฟังในเรื่องนี้ไม่เคยพูดให้ใครฟัง
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนั้นที่มีคนมาถามผมหลายๆคนผมก็ไม่เคยพูด ที่ว่าทำไมก็ถึงว่าตีเป็นพระผงกระดูกผี
อืม ครับ
มันมีพระเนี่ยเอามาจากเนี่ยพระชุดเนี่ยมันมีพระบางองค์
อืม
ที่สีมันออกสีเขียวเทา
อืม
เหมือนพระ ผงสมเด็จวัดโพ
ครับ
ท่าเตียน
อืม
พิมพ์ใหญ่หนาๆ
ครับ
เนื้อผงกระดูกผีที่ถ้าพระชุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นพระที่ทาบอล
อืม
ทาบอลลงรักเหมือนพระชุดนี้
อืม
แล้วก็เนื้อเนี่ยโทนคล้ายๆสีโทนเนื้อคล้ายๆกัน
อืม
เขาก็เลยเหมาว่าพระชุดเนี่ยเป็นพระผงกระดูกผี วัดโคกสวาย
ครับ
โดยที่ว่าพระบางองค์บางเนื้อบางพิมพ์เนี่ย ซึ่งเนื้อใกล้เคียงพระผงกระดูกผีวัดโพรุ่นเก่า
อืม
เขาก็เลยตีว่าอันเนี้ยเป็นพระผงกระดูกผี
ครับ
อันนี้คือในเรื่องของการยัดเป็นพระผงกระดูกผีก่อนนะลำดับที่หนึ่ง
ครับ อืม
ลำดับที่สองก็คือด้วยตัวอาจารย์พุ่มเนี่ย เป็นผู้ที่ชำนาญวิปัสสนากรรมฐานโดยเฉพาะอสุภะในยุคนู้นนะที่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็ชอบอยู่ตามป่าช้า ก็เลยมีความเชื่อว่าท่านน่าจะเอาเพาะผงมวลสาร ก็คือเอาเถ้าอัฐิเนี่ยมาทำมวลสารในการสร้างพระ เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ชำนาญวิชาการสายแนวนี้ ตามประวัติ
อืม ครับ
เขาก็เลยมั่นใจว่าพระชุดเนี่ย น่าจะเป็นพระผงที่ผสมกระดูกผีเหมือนวัดโพ
อืม
เขาก็เลยเรียกเป็นพระผงกระดูกผีวัดโคกสวายขึ้นมา
ครับ
ถ้าถามผมว่า ทำไมแรกๆเนี่ยสมาคมผมเป็นประธานสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยแต่ประจำจังหวัดนราธิวาสนะ
ครับ
ก็คือหนึ่งในเป็นประธานหนึ่งในจังหวัดของประเทศไทยในสมาคมเนี่ย ถ้าถามผมว่าในกรณีที่เขาออกใบเซอร์ให้ครั้งแรกเนี่ย ผมก็มั่นใจว่าเขาดูพระเอาเนี่ยเก่า
ครับ
นะเขาต้องดูว่าพระเอาเนี่ยเก่ามีอายุ
อืม
แล้วก็ การที่จะผ่านใบเซอร์สมาคมได้เนี่ยมันจะต้องมีผู้ชำนาญการเป็นคนดู
ครับ
ขึ้นมา เขาก็เลย ออกใบเซอร์สมาคมให้ในยุคแรกๆแต่ว่าโดยกฎของสมาคมเนี่ยถ้าพระไหนมีปัญหาในภายหลัง
ครับ ครับ
เขาจะระงับการออกบัตรก่อนแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืม
ผมมองว่าพอพระชุดเนี้ยแรกๆออกมาน่ะแท้หมด
อืม
ที่ผมคิดนะออกมาแรกๆเนี่ยแท้หมด
ครับ ครับ
แต่พอในภายหลังพอพระมันดังแน่นอนของปลอมมันจะตามตูดออกมา
อืม
พอของปลอมมันตามตูดออกมามันก็กลายเป็นมีคนขายปนแท้ปลอม
อืม
ยัดกุ
ครับ
แล้วก็เอาไปออกใบเซอร์สมาคม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าแล้วก็มีคนมาแย้งว่าพระชุดเนี้ยไม่ใช่พระชุดวัดชุดกุ อะไรประมาณแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ด้วยข้อพิพาทเนี่ยสมาคมน่าจะหยุด
อืม
ระงับการให้ใบ cer ออกไปก่อน
ครับ
แต่ด้วยพระชุดเนี่ย ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้อยู่ในมือเซียนดัง
อืม
มันไม่ได้อยู่ในมือคนที่มี power พอ
ครับ
แล้วก็มันไม่ได้มีผู้ชำนาญการที่ไปจำแนกแยกพิมพ์โดยละเอียด
อืม
ให้เป็นข้อบรรทัดฐานขึ้นมาได้
ครับ
มันก็เลยไม่มีการสานต่อเรื่องการออกใบ cer
อืม
สมาคมนี่อาจจะเป็นข้อด้อยของพระกุใหม่ๆที่โผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
พอมันมีของแท้ออกมาแล้วของปลอมทำตามตูดออกมาเนี่ย มันก็เลยจะมีปัญหาแนวเนี้ยและที่สำคัญคือ
อืม
พระมันเป็นพระเพิ่งแตกกุ
ครับ
กรรมการที่นั่งดูตรวจสอบพระเครื่องบนสมาคมอ่ะ ก็ไม่มีใครเล่นโดยเฉพาะ
อืม
เพราะฉะนั้นปัญหาในสมาคมก็คือจะไม่เสี่ยงแน่นอน
อืม
ก็จะหยุดการออกใบ cer เพราะว่าไม่มีผู้ชำนาญการโดยเฉพาะในการดู
ครับ
เนี่ยเป็นประเด็นแต่พอมันสมาคมไม่ออกใบ
อืม
cer ปุ๊บ ในวงการทั่วไปที่ไม่ได้ใกล้ชิดสมาคมก็อาจจะมองว่าพระชุดนี้ถูกตีปลอม
อืม
ซึ่งมันก็น่าจะเป็นไปได้ที่ถูกตีปลอมแต่ มันจะมาเหมารวมกับพระแท้ไม่ได้
อืม
ไอ้พระองค์นั้นอาจจะเป็นพระปลอมก็ได้ที่ cer ไม่ผ่าน
ครับ
แต่พอมันมีปัญหาเถียงกันมากในภายหลังก็เลยต้องหยุด
อืม
ก็เลยต้องหยุดการ cer พระ
ครับ
เหมือนยกตัวอย่างปัจจุบันเนี่ย ถ้ำเสือ
อืม
กุใหม่เนี่ยก็หยุดการ
ครับ
cer
อ๋อ
เห็นไหมก็คือพอมันไม่มีผู้ชำนาญการโดยตรงมาดูจริงๆเนี่ยก็ต้องหยุดการ cer แม้กระทั่งพระขุนแผนเคลือบ
อืม
ที่กุใหม่ที่ออกมาก็ต้องหยุดการ cer ไปเพราะว่ามันไม่มีคน ทำ cer ทำชำนาญการในการดูพร้อมกับ เก๊มันทำตามทันได้
อืม
มันก็เลยไม่มีผู้ชำนาญการ
ครับ
แต่ถ้ามุมมองอย่างผมเป็นคนสร้างวัตถุมงคลแล้วก็คลุกคลีในการวิชาไสยศาสตร์คาถาคมเนี่ย
อืม
พระเนี่ยสร้างโดยคนมีความรู้แน่นอน
อืม
ถามว่าถ้าผมมองจุดไหนก่อนที่
ครับ
สร้างโดยมีความรู้หนึ่ง
อืม
พระองค์เนี่ยมันจะมีโทนเนื้อเขียว
อืม
ซึ่งถ้าเคยใครที่เป็น FC Kampeenews เนี่ยแล้วฟังผมมาไลฟ์สดเกี่ยวกับพระขุนแผนจะรู้ว่าเนื้อเขียวเนี่ย การวิธีการทำผง การทำผงปัทมังศักดิ์สิทธิ์สมัยก่อน มันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งที่เอาน้ำมาย้อมเอาใบตำลึงมาย้อมทำน้ำผสมเป็นน้ำกระสาย
อืม
ในการทำผงพัตมังเขียนช็อกอ่ะ
ครับ
มันก็เลยจะทำให้พระเนี่ยออกโทนเขียวแบบนี้
อืม
พระเนี่ยออกโทนเขียวแบบนี้
ครับ
พระที่หนักเป็นผงอันนี้เป็นผงที่เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมชั้นสูงเลยเขาจะย้อมด้วยใบตำลึง
อืม อืม
ยอดตำลึงอ่ะ
ครับ
นะมันก็จะทำให้ปูนเนี่ย มันจะออกในโทนเนื้อเขียวแบบนี้
อืม
และเขียวตัวเนี้ยมันเป็นเขียวย้อมมาจากต้นตำลึง 100% มันไม่ได้เขียววิทยาศาสตร์รุ่นใหม่
อืม
ถ้าเป็นเขียวแบบปูนพลาสเตอร์ ปูนผสมสีหรือสีผสมอาหารเนี่ย
อืม
มันจะไม่เขียวโทนนี้ อันนี้มันเป็นเขียวที่แทรกซึมอยู่ในเนื้อ
อืม
แล้วมันยังทำให้เนื้อผงปูนที่เป็นเม็ดดำเม็ดแดงในเนื้อปูนขาวอ่ะปูนเปลือกหอยเนี่ยยังเด่นขึ้นมาได้ แต่ถ้าเป็นแบบย้อมสีแล้วไม่มีทางที่เนื้อละเอียดละเอียดพวกนี้จะโผล่ขึ้นมาในเนื้อได้
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผงอันเนี้ยมันไอสีเนี่ยมันต้องอยู่ตั้งแต่สมัยมันเป็นผง มันไม่ใช่ถูกสีที่ลงไปกวน
อืม
เพราะว่าตอนที่มันเป็นแท่งชอล์กเขียวๆมันก็จะเขียวแบบนี้แหละ แล้วมันก็จะกลายเป็นลบลบลบเขียนลบกลายเป็นฝุ่นชอล์กโดยละเอียด แล้วก็ถึงเอามาทำเป็นพระอีกที ความเข้มข้นของความเขียวเข้มอ่ะ มันก็จะกลายเป็นเขียวอ่อนๆแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเนี่ยสร้างโดยกรรมวิธีในการเขียนผง สูตรปัทมังโลกียะอย่างถูกต้องแน่นอน
อืม